ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องของเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ได้สุนัขประหลาดมาเลี้ยงเป็นเพื่อน คุณกำลังจะพลาดอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆ เด็กหญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าลีโออาศัยอยู่กับพี่สาวบนเกาะเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ใครจะรู้ว่าคืนหนึ่งอุกกาบาตตกลงจากฟากฟ้า พร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะอันตรายที่สุดในจักรวาล สิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีหัวใจ แต่กลับเรียนรู้คำว่าโอฮานะ โดยในขณะที่หน่วยลับจากอวกาศครับกำลังตามล่ามัน และในขณะที่ครอบครัวของลีโอเนี่ยกำลังจะแตกสลาย และในขณะที่ทั้งโลกรู้ว่าภัยคุกคามจากนอกโลกเนี่ยกำลังซ่อนตัวอยู่ในร่างของหมาน้อยตัวหนึ่ง แต่คำถามก็คือใครกันแน่ที่เปลี่ยนใคร เด็กหญิงเปลี่ยนสัตว์ประหลาดให้มีหัวใจ หรือสิ่งมีชีวิตจากอวกาศเปลี่ยนโลกของเธอไปตลอดกาล เรื่องราวสุดแสนจะอบอุ่นผสมกับความวุ่นวาย บ้า ฮา แต่จุกอยู่ในใจ ทั้งหมดอยู่ใน Lilo and Stitch กับผมสปอยอย่างเทพ เพราะบางครั้งสิ่งที่หล่นมาจากฟ้าอาจจะไม่ใช่ดาวตก แต่อาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่เคยคาดคิด โดยเรื่องราวเนี่ยได้เริ่มต้นไกลออกไปจากโลกครับในน่านฟ้าลึกลับจากอวกาศ ที่นั่นเนี่ยมีการประชุมลับของสภากาแล็กซี่เกิดขึ้น หญิงสาวผู้นำสูงสุดของสภาครับได้นำตัวนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนามว่าจัมบ้ามาขึ้นศาลครับ โดยเขาเนี่ยถูกจับกุมเพราะกำลังสร้างสิ่งบางอย่างครับเป็นการทดลองสุดอันตรายหลายร้อยรูปแบบ ซึ่งจะมีหนึ่งสิ่งครับที่ร้ายแรงที่สุด สิ่งที่เขาเรียกว่าการทดลองหมายเลข หกสองหก โดยตัวจัมบ้าเองครับไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อยครับเขายังคุยฟุ้งถึงพลังของมัน ว่าสิ่งนี้เนี่ยทำลายไม่ตาย แข็งแรง และไร้เทียมทาน แต่เมื่อหมายเลข หกสองหก ปรากฏตัวออกมาครับ มันกลับเป็นสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่ซนและพังทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้นำหญิงเนี่ยจึงตัดสินใจลงโทษครับ ทิ้งตัวมันและจัมบ้าให้ถูกขังเอาไว้ด้วยกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับ หมายเลข หกสองหก เนี่ยก็หลุดออกมาครับ มันได้ฉวยโอกาสเนี่ยหนีขึ้นยานลำหนึ่งแล้วพุ่งออกจากสถานีด้วยความเร็วแสง ทุกสายตาของเหล่าเอเลี่ยนเนี่ยต่างจับจ้องไปยังเส้นทางการหลบหนีของมัน ก่อนจะพบว่าจุดหมายเนี่ยก็คือโลก โดยตัวผู้นำหญิงครับเกือบจะสั่งให้ทำลายดาวเคราะห์ดวงนี้ทิ้งไป จนกระทั่งมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าพรีคลีโผล่ออกมาเตือนพวกเขาว่าโลกเนี่ยคือสถานที่พิเศษที่พวกเขาเนี่ยกำลังฟื้นฟูประชากรยุงอยู่ และเป็นโครงการสำคัญครับที่ไม่ควรถูกทำลายทิ้ง และสุดท้ายครับเธอก็ตัดสินใจไม่ทำลายโลก แต่สั่งให้จัมบ้าเนี่ยเดินทางไปที่นั่น ภายใต้การดูแลของพรีคลีครับ ภารกิจของเขาก็คือพาตัว หกสองหก กลับมาให้ได้ แต่ใครจะรู้ว่าการไล่ล่าเล็กๆครั้งนี้ครับจะเปลี่ยนไปทั้งจักรวาลและหัวใจของใครบางคนไปตลอดกาล ตัดภาพมาที่เกาะฮาวายครับ เด็กหญิงสาวตัวเล็กคนหนึ่งครับกำลังเดินทางอยู่ริมทะเล มือของเธอเนี่ยถือแซนด์วิชเอาไว้ครับ เธอชื่อว่าลีโอ และแซนด์วิชชิ้นนั้นเนี่ยไม่ใช่สำหรับเธอครับ เธอวางมันลงไปในน้ำพร้อมกับพูดกับคลื่นลมว่านี่คืออาหารของพัช ปลาตัวหนึ่งครับที่เธอเชื่อว่าคอยควบคุมสภาพอากาศของโลก เธอเชื่อมั่นในมัน ไม่ใช่เพราะใครสอนครับ แต่เพราะหัวใจของเด็กเล็กๆคนหนึ่งครับที่อยากจะดูแลบางสิ่งที่ไม่มีใครสนใจ โดยหลังจากนั้นครับเธอก็รีบวิ่งไปเรียนเต้นฮูล่าครับ ที่นั่นเนี่ยเธอไม่ใช่คนโปรดของใครเลย เด็กผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยรวมถึงเมอร์เทิลครับมักจะล้อเลียนเธออยู่เสมอ แม้จะพยายามเต็มที่ครับ Lilo ก็ยังโดดเดี่ยว และมีพี่สาวของเธออย่างนานิที่ไม่มางานแสดงเหมือนที่สัญญาไว้ สิ่งเล็กๆที่ค้างคาอยู่ในใจเนี่ยก็ระเบิดออกมา โดยในตอนนี้ครับเมอร์เทิลเนี่ยได้ผลักเธอขึ้นเวทีครับ Lilo ก็ผลักกลับจนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยถูกไล่ออกจากคลาส ในค่ำคืนนั้นครับบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นที่พักใจอีกต่อไปครับ Lilo ได้ล็อกประตูขังพี่สาวไว้ข้างนอกบ้านด้วยความน้อยใจ และเหมือนโชคชะตาจะซ้ำเติมครับเมื่อเจ้าหน้าที่สวัสดิการประกันสังคมเนี่ยปรากฏตัวขึ้น นานิเนี่ยพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติครับแต่ดวงตาของเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยมองเห็นทุกอย่าง เห็นความเหนื่อยล้าจากเด็กหญิงคนหนึ่งที่พยายามจะเป็นทั้งพี่ ทั้งพ่อ ทั้งแม่ให้กับเด็กเพียงคนหนึ่งลำพัง และหลังจากที่เธอจากไปครับสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือเสียงทะเลที่ไกลออกไป เสียงทะเลาะเบาๆในบ้านที่เริ่มจะไม่เหมือนบ้านอีกต่อไป บ้านข้างนอกของนานิครับกับทูทูเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านวัยชราผู้หญิงที่เปรียบเสมือนย่าของทั้งคู่ โดยเธอเนี่ยมองนานิด้วยความเข้าใจและบอกให้เธอกลับไปตามฝันเรื่องชีววิทยาทางทะเลที่เคยอยากเรียน แต่นานิเพียงแค่ยิ้มจางๆ เพราะในใจเธอเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ Lilo คือทุกอย่าง ข้างๆทูทูครับมีหลานชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดวิด หนุ่มนักโต้คลื่นครับที่มีแววตาอ่อนโยนและความรู้สึกดีๆที่เขาไม่เคยพูดออกไป ทุกครั้งที่เขามองนานิเขาเพียงยิ้มเขินแล้วหันหน้าไปทางทะเลเหมือนเดิม หลังจากคืนนั้นครับหลังอารมณ์โกรธคลายลงนานิก็เข้าครัวครับทำของกินให้กับ Lilo เสียงช้อนกระทบถ้วยกันดังเบาๆเหมือนคำขอโทษที่ไม่มีคำพูดสองพี่น้องครับเริ่มกลับมานั่งข้างกันอีกครั้งไม่มีคำอธิบายยาวๆครับแต่ความรู้สึกดีๆเนี่ยก็เริ่มกลับมาโดย Lilo เนี่ยได้เดินออกไปนอกบ้านครับมองขึ้นท้องฟ้าเธอเห็นแสงตกจากท้องฟ้าคิดว่าเป็นดาวตกแล้วเธอเนี่ยก็หลับตาขอพรเรียบง่ายภายในใจครับขอให้ได้เจอเพื่อนจริงๆกับเธอสักคนแต่ใครจะรู้หรือไม่ครับว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นเนี่ยไม่ใช่ดวงดาวครับมันคือยานของหมายเลขหกสองหกที่ตกกระแทกพื้นโลกในอีกมุมหนึ่งของเกาะครับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนั้นเนี่ยกำลังเดินดุ่มๆไปยังงานแต่งงานกลางแจ้งมันไม่สนใจว่าเป็นพิธีอะไรครับแค่ตรงดิ่งเข้าไปที่โต๊ะเค้กและสร้างความวุ่นวายแบบไม่มีใครทันได้ตั้งตัวก่อนจะถูกรถทัวร์เข้าชนแบบเต็มๆและถูกรับตัวส่งไปยังสถานสงเคราะห์สัตว์ในพื้นที่แต่ในเวลาเดียวกันครับจัมบ้าและพรีคีเนี่ยก็เดินทางมาถึงฮาวายครับทั้งคู่เนี่ยพรางตัวเป็นมนุษย์โดยเลียนแบบคนที่เดินสวนมาครับจากนั้นเนี่ยก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมพยายามไม่ให้ใครสังเกตเห็นแต่ตัวจัมบ้าครับกลับเผลอกดปืนเพอร์ทัลผิดพลาดครับทำให้เกือบเปิดเผยตัวเองต่อหน้าชาวบ้านคนหนึ่งชายร่างใหญ่ที่มักจะทำไอศครีมตกทุกครั้งที่ไม่มีอะไรประหลาดเกิดขึ้นโดยหลังจากนั้นครับทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มได้ข่าวเกี่ยวกับบางสิ่งที่ถูกพาไปยังศูนย์พักสัตว์ครับและในเช้าวันต่อมาทูทูเนี่ยได้พา Lilo ไปเยี่ยมสัตว์ที่ศูนย์กิจกรรมที่เธอมักจะทำเป็นประจำในวันว่างก็คือที่นั่นเธอจะพบกับสัตว์ตัวหนึ่งครับที่ดูไม่เหมือนใครหมายเลขหกสองหกครับปลอมตัวเป็นสัตว์สี่ขาธรรมดาครับเพื่อให้กลมกลืนกับหมาตัวอื่นเขาหนีออกจากกรงทันทีที่มีโอกาสจัมบาและพรีคีเห็นเข้าพอดีครับและพยายามใช้ปืนยาสลบยิงใส่แต่ตัวเขาครับก็หลบได้อย่างคล่องแคล่วและแอบฟังสองคนนั้นพูดว่าพวกเขาจะไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์คนอื่นๆนั่นคือจุดเปลี่ยนของหมายเลขหกสองหกครับที่หันไปมอง Lilo และตัดสินใจแกล้งทำตัวเป็นเหมือนหมาเพื่อให้รอดพ้นจากการจับกลุ่ม ลีโอเนี่ยไม่ลังเลเลยสักนิดครับ เธอเลือกเขาในทันที โดยแววตาที่เหมือนจะได้เจอเพื่อนคนแรกในชีวิต โดยเธอเนี่ยได้ตั้งชื่อให้เขาว่า Stitch แม้ทูทูเจ้าหน้าที่ในศูนย์จะมองว่า Stitch เนี่ยไม่สวยเอาเสียเลย แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านครับ นานิก็ถึงกับพูดไม่ออกเมื่อรู้ว่าน้องสาวเนี่ยได้พาสัตว์ประหลาดกลับมาด้วยอีกตัว เธอไม่รู้เลยว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างไปตลอดกาล ในอีกมุมหนึ่งของเกาะครับเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ครับโครบาบาเบิมและทีมของเขาครับกำลังตรวจสอบจุดตกของยานประหลาดที่ทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นดิน เขาไม่พูดอะไรมากครับแค่ยืนนิ่งและมองไปรอบๆด้วยความมั่นใจว่าบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แล้วไม่นานครับการแจ้งเตือนก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับเพิ่งรับสัตว์เลี้ยงประหลาดจากศูนย์พักสัตว์ โดยชื่อของเธอเนี่ยก็คือ Lilo ตัดภาพกลับมาที่เด็กหญิงคนนั้นครับ เธอกำลังพยายามอวด Stitch ให้กับเมอร์เทิลเพื่อนใจร้ายของเธอดู แต่ไม่ว่า Lilo จะตื่นเต้นแค่ไหนครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับตอบกลับด้วยความเฉยชาและการหัวเราะเยาะ Stitch ที่เห็นแบบนั้นครับก็ไม่รอช้ากระโดดขึ้นรถของเด็กๆ แล้วดัดแปลงมันด้วยฝีมืออัจฉริยะ ขับพา Lilo ซิ่งออกจากตรงนั้นอย่างบ้าระห่ำ เขาเชื่อเลยว่านี่อาจจะเป็นโอกาสหนี แต่เมื่อรถมาหยุดที่ชายหาด เขาต้องพบกับความจริงที่ว่าเกาะแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยทะเลทุกๆด้าน แต่ปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือน้ำครับ คือสิ่งที่เขาเนี่ยไม่อาจสามารถรับมือได้ เพราะโมเลกุลในร่างของเขาเนี่ยจะขยายตัวทันทีเมื่อสัมผัสกับน้ำ เขาได้แต่นิ่งกับความจริงที่ว่าตัวเขาเนี่ยได้ติดอยู่ที่นี่แล้วจริงๆ ในเช้าวันต่อมาครับ นานิเนี่ยได้พา Lilo และ Stitch ไปที่งานเลี้ยงลูอาวครับ ซึ่งเธอทำงานอยู่ที่นั่นกับเดวิด ทุกอย่างเนี่ยดูจะไปได้ดีครับ แต่ไม่ใช่เพราะความซนของ Stitch เมื่อค่ำคืนมาถึงครับ เดวิดเนี่ยกำลังโชว์เต้นไฟอย่างมืออาชีพครับ แต่ Stitch เนี่ยก็เข้าไปกลางเวทีครับ แย่งคบไฟมาเล่นเหมือนของเล่น แล้วเพียงไม่กี่วินาทีครับ ประกายไฟเนี่ยก็ลุกลามกลายเป็นไฟไหม้กลางโชว์ ผลลัพธ์ก็คือ นานิต้องถูกไล่ออกจากงานตรงนั้นในทันที และเมื่อกลับมาถึงบ้านครับ เธอเกือบจะหมดความอดทนและเตรียมพา Stitch กลับไปยังศูนย์ครับ แต่ Lilo พูดบางอย่างขึ้นมา บางอย่างที่หยุดนานิเอาไว้ได้ครับ โอฮาน่า ครอบครัว ไม่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังหรือถูกลืม คำพูดที่เคยเป็นของพ่อและแม่ คำพูดที่พวกเธอเนี่ยยังเก็บเอาไว้ในใจไม่เคยลืม ใครบางคนครับยืนฟังอย่างเงียบๆนอกบ้าน เขาคือโครบ้าครับ โดยในค่ำคืนนั้นครับ ณ บนชั้นสองของบ้านไม้เก่าๆ Lilo เนี่ยได้เปิดอัลบั้มภาพให้ Stitch ดูครับ รูปถ่ายของครอบครัวของเธอ ที่มีพ่อ แม่ และรอยยิ้มที่ไม่มีวันกลับมาอีก สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาและเพื่อทำลายครับ กลับนั่งเงียบๆและมองภาพสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว และในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ นานิกำลังเตรียมตัวจะพา Lilo กับ Stitch ออกไปสมัครงานด้วยกัน แต่ก่อนจะก้าวเท้าออกจากบ้านครับ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น คุณเคโดอาครับยืนอยู่ตรงหน้าและข้างๆของเธอเนี่ยก็คือโครบ้า ผู้ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ครับ แต่ยังเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการของเด็กอีกด้วย สายตาของเขาเนี่ยจับจ้องไปยังครอบครัวเล็กๆที่ดูเปราะบางครับ ไม่มีคำพูดใดๆ แต่แรงกดดันเนี่ยกลับแผ่กระจายไปทั่วห้องครับ ในระหว่างการสมัครงาน นานิเนี่ยพยายามจะสุดความสามารถครับ แต่ Stitch เนี่ยก็ไม่หยุดจะก่อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหารหรือโรงแรม ทุกๆที่ที่ไปเนี่ยเหมือนประตูบานใหม่ที่ปิดลงในทันทีให้พวกเขาเดินเข้า นานิได้แต่นิ่งเงียบอยู่ริมถนนครับ มือกุมหัว เหนื่อย ท้อและหมดหวัง จากนั้นครับเดวิดก็เดินเข้ามาใกล้ๆและพูดบางอย่างทำให้นานิหันมองเขาอย่างแปลกใจ เธอเก่งเรื่องเซิร์ฟนะ เธอเคยคิดจะสอนเซิร์ฟบ้างไหม แล้วในเช้าวันถัดมาครับณชายหาดเนี่ยก็กลายเป็นห้องเรียนของเธอครับ นานิเนี่ยเริ่มสอนเซิร์ฟอย่างจริงจัง เสียงหัวเราะของ Lilo เนี่ยก็ดังก้องไปกับเสียงคลื่นครับ และแม้แต่ Stitch เองเนี่ยก็ยังอยากลองเล่นดู บอร์ดเซิร์ฟหนึ่งแผ่นครับกับครอบครัวสามคน คลื่นซัดเข้าฝั่งพร้อมกับรอยยิ้มที่เหมือนจะเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่นานครับเสียงคลื่นก็แตกกระจายครับเมื่อจูมบ้ากับเพลาคีเนี่ยก็โผล่เข้ามาด้วยเจ็ตสกีคันโตครับ การไล่ล่าบนผืนน้ำเนี่ยก็เริ่มขึ้น บอร์ดสั่นไหวครับเด็กหญิงเนี่ยถูกกระแทกตกลงน้ำ Stitch ตอนนี้เนี่ยตกใจและพยายามจะว่ายเข้าหา Lilo ครับแต่กลับกระโดดทับเธอโดยไม่ตั้งใจ ร่างเล็กๆของ Lilo เนี่ยก็จมหายไปในชั่วขณะ นานิกับเดวิดครับได้พุ่งเข้าไปในน้ำคว้าตัว Lilo ขึ้นมาอย่างรวดเร็วณที่ริมเตียงของโรงพยาบาลครับคุณเคโดอาเนี่ยนั่งรออยู่แล้ว เธอบอกกับนานิว่ารัฐจะช่วยเรื่องประกันสุขภาพ ถ้าเธอสละสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้อง หัวใจของพี่สาวครับแทบจะหยุดเต้นภายในทันทีครับแต่นานิเนี่ยก็พยักหน้าเบาๆแม้มันจะฝืนใจแค่ไหนก็ตาม ด้านอีกฝั่งของจักรวาลครับสภาสูงสุดเนี่ยได้ส่งคำสั่งลงมาครับให้ปลดจุมบ้ากับเพลาคีออกจากภารกิจ และให้พาตัวจุมบ้ากลับไปขึ้นศาลแต่จุมบ้าก็ไม่คิดจะยอมง่ายๆครับเขาได้ส่งเพลาคีกลับไปที่โรงแรมผ่านประตูมิติ แล้วเดินหน้าล่าตัว Stitch ด้วยตัวเอง ในคืนนั้นครับเงียบอย่างแปลกตา ตัวนานิเนี่ยได้นำพิซซ่ากล่องเล็กครับมาวางไว้หน้าห้องของ Lilo เธอนั่งลงอย่างเงียบๆแล้วเล่าเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ Stitch เนี่ยได้แอบฟังอยู่ที่มุมห้องครับดวงตาของเขาเนี่ยแสดงความรู้สึกผิดอย่างลึกที่สุด เขารู้ทั้งหมดว่าความผิดเป็นของเขาทำให้โอฮาน่าที่นี่เนี่ยแตกร้าว เขาเนี่ยเดินออกจากบ้านอย่างช้าๆครับไม่มีใครเห็นไม่มีเสียงใดๆ และเดินกลับไปยังที่เดียวที่เขาควรจะอยู่นั่นก็คือศูนย์พักสัตว์ แล้วในเช้าวันใหม่ที่ดูสุดแสนจะเงียบผิดปกติครับคุณเคโดอาและคุณโครบ้าเนี่ยก็มาถึงบ้านเพื่อรับตัวลีโอไปตามกระบวนการครับแต่เมื่อเปิดประตูห้องกลับไม่พบเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ที่นั่นลีโอเนี่ยได้หนีออกจากบ้านครับหัวใจของเธอเนี่ยมีเพียงแค่ความคิดเดียวครับนั่นก็คือตามหา Stitch ณที่ศูนย์พักสัตว์เด็กหญิงเนี่ยได้ยืนอยู่กลางห้องที่ว่างเปล่าครับจนกระทั่งเสียงฝีเท้าและเงาร่างหนึ่งปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าครับจูมบ้าเนี่ยก็เดินเข้ามาขวางเอาไว้ เขาเนี่ยได้เผยความจริงอย่างโหดร้ายว่า Stitch เนี่ยไม่ได้เลือกเธอเพราะรักหรือมิตรภาพ แต่เพราะต้องการจะเป็นเกราะกำบังของพวกเขา Lilo ได้หยุดชะงัก หัวใจของเธอเนี่ยสั่นไหว แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงครับ Stitch เนี่ยคว้าปืน portal จากมือจุมบ้าออกมา แล้วก็ยิงเข้าใส่ครับสร้างวงวนที่กักจุมบ้าไว้แล้วพา Lilo เนี่ยวิ่งหนีไป จุมบ้าตะโกนลั่นครับและแปลงร่างกลับสู่ร่างจริง ร่างยักษ์ที่สุดแสนจะทรงพลังครับทะลุกำแพงออกมาไล่ล่าอีกครั้ง เขาเนี่ยตามทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านครับ บ้านที่เคยเป็นโอฮาน่ากลับกลายเป็นสมรภูมิที่สุดแสนจะพังพินาศ แล้วในที่สุดครับ จุมบ้าก็จับตัว Stitch ได้และโยนขึ้นยาน แล้วพุ่งทะยานออกจากโลกผ่าน portal แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือ Lilo เนี่ยได้กระโดดตามขึ้นไปครับ บ้านหลังนั้นเนี่ยเหลือเพียงแค่เถ้าควันลอยฟุ้ง นานิเนี่ยกลับมาในจังหวะเดียวกับที่ทุกอย่างพังราบครับ เธอพุ่งเข้าไปรวมตัวกับเพาคลี่ เดวิด ตูตู และโคลบ้า และตัดสินใจจะไม่ยอมเสียใครไปอีก ณ บนยานครับ จูมบ้าได้ล่าม Stitch เอาไว้กับเครื่องจักร และบอกว่าจะลบความสามารถในการรักออกไป และเปลี่ยนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมครับ Lilo เนี่ยได้แอบซ่อนในเงามืดค่อยๆคลานเข้ามาหาสวิตช์และปลดโซ่ตรวนและปลุกเขาให้ตื่น Stitch คำรามครับต่อสู้กลับรุนแรง แต่ขณะที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่นั้น Lilo เนี่ยกลับเปิดประตูยานออก แรงดูดมหาศาลครับพัดร่างของจูมบ้าหลุดออกจากยานตกกระแทกลงกลางมหาสมุทรเบื้องล่าง โดยในตอนนี้ครับยานเนี่ยควบคุมไม่ได้ครับพุ่งดิ่งลงตกลงทะเลตามไป ผิวน้ำแตกกระจายเป็นฝอยครับร่างสองร่างเนี่ยจมหายลงไปใต้คลื่น นานิเนี่ยก็ไม่รอช้าครับกระโดดตามลงไปในทันที แต่มันเนี่ยก็สายเกินไปเสียแล้วครับ Stitch เนี่ยเริ่มจมลงไปเรื่อยๆครับร่างของเขาหนักขึ้นตามความหนาที่เพิ่มขึ้นในน้ำ Lilo เนี่ยพยายามจะดึงเขาขึ้นมาครับแต่ก็ไม่ไหว Stitch เนี่ยได้แต่มองหน้าเธอก่อนจะค่อยๆปล่อยมือออก เขาเลือกที่จะไม่ให้เธอจมไปด้วยครับ Lilo ก็ลอยขึ้นและเดวิดก็คว้าตัวได้ทัน แต่นานิครับก็ไม่ยอมแพ้ เธอก็ดำลงไปครับและคว้าร่าง Stitch ขึ้นมาอีกครั้งณบนฝั่งครับเสียงหัวใจของ Stitch เนี่ยเงียบสนิท เดวิดใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าครับช่วยชีวิตเอาไว้แต่ก็ไร้ผล จนกระทั่ง Lilo ครับชี้ไปที่รถและออกความคิดสุดท้ายครับก็คือใช้แบตเตอรี่รถยนต์ เสียงไฟกระชากดังขึ้นครับและจังหวะต่อมาดวงตาของ Stitch เนี่ยก็ลืมขึ้นอีกครั้งครับณตอนนี้ครับเรือเหาะของสภาสูงสุดเนี่ยร่อนลงจอดกลางชายฝั่งครับท่ามกลางสายลมและเกลียวคลื่นที่ยังปั่นป่วน ผู้นำหญิงผู้เคร่งขรึมครับเดินลงมาพร้อมกับกองคุ้มกัน พวกเขาเนี่ยดึงร่างเปียกโชกของจูมบ้าขึ้นจากทะเลครับจับเขาใส่โซ่และประกาศการลงโทษ แต่สายตาของเธอเนี่ยกลับหยุดกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆสีฟ้าครับ Stitch เนี่ยยืนอยู่ข้างๆ Lilo เงียบและสงบ เขาเนี่ยเดินเข้าไปและเอ่ยปากขอเพียงสิ่งเดียว ขอเวลาสั้นๆเพื่อบอกลาโอฮาน่าของเขา ผู้นำหญิงครับก็เกิดการลังเล การที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวเช่นเขาเนี่ยเปิดเผยตัวต่อโลก อาจนำไปสู่หายนะที่ไม่คาดฝัน แต่ชายในชุดดำครับกลับกล้าออกมา โครบ้าอดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ครับรับรองด้วยชีวิตว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ สุดท้ายเนี่ยสภาสูงสุดก็ต้องยอมครับ Stitch เนี่ยได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตอย่างสงบในโลกใบนี้ท่ามกลางโอฮาน่าที่เขาเลือกเอง ตัวพรีคลีเองครับก็ตัดสินใจอยู่เบื้องหลังครับเพื่อคอยเฝ้าระวังและดูแลสิ่งที่กลายจะเป็นเพื่อนของเขาไปแล้ว เมื่อทุกอย่างจบลงครับทุกคนเนี่ยกลับมาที่บ้าน บ้านที่เหลือเพียงโครงไม้และเถ้าควันครับมิส เค โอ อาร์ เนี่ยก็มาถึงพร้อมกับข่าวสำคัญ เธอเนี่ยเสนอทางเลือกใหม่ครับลีโอสามารถอยู่กับเดวิดและตูตูได้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์และนานิครับจะได้กลับไปเรียนมหาวิทยาลัย นานิได้แต่นั่งเงียบครับ เธอมองหน้าน้องสาวและน้ำตาก็เริ่มเอ่อล้นครับ แต่ Lilo เนี่ยกลับจับมือพี่สาวอย่างแน่น แล้วยิ้มให้เธออย่างที่พี่ควรจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เพลงจบในตอนนี้ครับได้เริ่มขึ้น ภาพในเครดิตเนี่ยแสดงให้เห็นทุกคนครับช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ โครบ้าเนี่ยได้แบกไม้ไว้บนบ่าครับ คลีคีเนี่ยทาสีเพดาน เดวิดเนี่ยควงค้อนไปมาครับ ส่วน Lilo กับ Stitch เนี่ยก็วิ่งไล่กันรอบบ้าน หลังจากนั้นครับเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปในคืนหนึ่งครับ Lilo เนี่ยก็นั่งคุยกับนานิผ่านหน้าจอเว็บแคม แต่ก่อนที่บทสนทนาจะจบครับ ประตูก็เปิดออก นานิปรากฏตัวตรงหน้าครับ เธอยิ้มและชูปืน portal ในมือ และเดินเข้ามากอดน้องสาว และทิ้งตัวลงบนเตียงข้างๆเธอครับ เสียงฝีเท้าหนักๆเนี่ยก็ดังขึ้น โครบ้าก็เปิดประตูเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยครับ แต่ภาพที่เห็นเนี่ยมีเพียงพี่สาว น้องสาวและเจ้า Stitch นอนกอดกันแน่นใต้ผ้าห่ม หลับตาอย่างสงบ แสงจันทร์เนี่ยได้สอดส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาครับ บ้านหลังใหม่ที่ยังไม่เสร็จดี แต่ภายในเนี่ยอบอวลไปด้วยความรักที่ไม่มีวันแตกสลาย โอฮาน่าคือครอบครัว คือการไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง และนี่ครับก็คือเรื่องราวเต็มของ Lilo and Stitch ภาพยนตร์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าและมนุษย์กับเอเลี่ยนครับ มันคือการพาเราย้อนกลับไปมองความหมายของคำว่าครอบครัว ไม่ว่าจะต่างสายพันธุ์ ต่างที่มา แต่มันคือหัวใจครับที่เชื่อมกันและกัน เราไม่ใช่คนแปลกหน้ากันอีกต่อไปครับ โอฮาน่าไม่ใช่แค่คำพูดครับ มันคือสายใยที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่มีวันถูกลืมหรือทิ้งเอาไว้ข้างหลัง หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับ คลิปที่เราจะเล่าเรื่องด้วยหัวใจและสปอยแบบละเอียดทุกเหตุการณ์ ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องสปอยอย่างเทพเอาไว้และเปิดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเรื่องราวต่อๆไปที่ทั้งช็อกใจหายและอิ่มหัวใจแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ